มาเล มาเลมาเล
เอาเข้าแล้วนี่นี่ไงคะ เป็นไงอันนี้ใช้ได้ไหม
ร็อกมากครับวันนี้สีร็อกมากเลยครับ
ใช่ค่ะเอาละค่ะตอนนี้นะคะเป็นช่วงโชว์ค่ะที่เป้อารักษ์นะคะอยู่กับเราแล้วก็กำลังจะโชว์เพลงที่ใกล้ๆจะมีมิวสิกวิดีโอแล้วนั่นคือเพลง
ไม่รู้ครับ
ไม่รู้เรารู้ไหมคะว่าเกี่ยวกับอะไร
เดี๋ยวต้องลองฟังกันดูครับผม
โอเคงั้นเดี๋ยวดูนะคะว่าจะรู้หรือไม่รู้ค่ะไม่รู้จากเป้อารักษ์ค่ะ
ล่ามาเร็วตำรวจจับคนร้าย เขาเป็นแพะหรือไม่ เราก็ไม่รู้ เขาว่าดาราคนหนึ่งจะโกอินเตอร์ หรือว่าเขาแค่เพ้อ เราก็ไม่รู้ แพนด้าหน้าหนึ่งทุกวันมันกินพื้นที่ และข่าวที่เหลือที่ดี เราก็ไม่รู้ ม็อบเสื้อแดงพันธมิตรเสื้อเหลืองใครถูกใครดี มีความผิดหรือมิสเตอร์ที เราก็ไม่รู้ กระเป๋าที่น้องถือน้ำมันของปลอม ซื้อมา20,000 วอน เราก็ไม่รู้ อาซออาเสียเลข7หรือเลข5มันปากคนหรือปากหมาเราก็ไม่รู้ โอ้มนุษย์ทุกคนก็เป็นแค่คนโง่ แต่จะทำตัวไฮโซทั้งที่ไม่รู้อะไรเลย คนเราจริงๆก็คงจะมีแค่นี้ เสพแค่สื่อที่มีแล้วก็ไม่รู้อะไรเลย ดาราทำบุญทำทานออกทีวีกันไป เขาได้ค่าตัวเท่าไหร่ เราก็ไม่รู้ ไอ้พวกมือบอลเขียนคำบนฝาผนัง ใครมันเป็นคนทำเราก็ไม่รู้ พวกตาลีบันขับเครื่องบินชนตึกเวิลด์เทรดแล้วอะไรคือสาเหตุ เราก็ไม่รู้ รัฐบาลเก็บภาษีมากมายมันหายไปไหน มันผ่านมือใครไป เราก็ไม่รู้ ถุงพลาสติกทำให้โลกร้อนรณรงค์กันไป แล้วมึงจะแจกทำไม เราก็ไม่รู้ เทปผีซีดียาเสพติดที่เขาว่าไม่ดีแล้วทำไมยังซื้อง่ายอยู่นี่ เราก็ไม่รู้ ถือพุทธถือคริสต์อิสลามพราหมณ์ยิว นับถืออะไรแล้วไม่หิว เราก็ไม่รู้ ทำไมคนยิงสนธิถึงลอยนวลไป เขาใส่พระอะไร เราก็ไม่รู้ ทหารที่อยู่ทางใต้เขารบกับใคร คือลัทธิอะไร เราก็ไม่รู้ ไอ้เครื่องดำๆมีเสาเอาไว้ทำอะไร มันตรวจระเบิดได้ไหม เราก็ไม่รู้ ใครกันยิง M79 ไปบนหลังคา หลังคารถไฟฟ้า เราก็ไม่รู้ โอ้มนุษย์ทุกคนก็เป็นแค่คนโง่ ได้แต่ทำตัวให้โซ ทั้งที่ไม่รู้อะไรเลย คนเราจริงๆก็คงจะมีแค่นี้ เสพแค่สื่อที่มี แล้วก็ไม่รู้อะไรเลย
ขอบคุณครับ
ทิ้งให้กีตาร์หล่น โอเคนั่นนะคะคือเพลงไม่รู้นะคะจากคุณเป้ออโต้อีโรติกโอ้โห
ครับ
นั่นคือสิ่งที่อยากจะสื่อมาเป็นเพลงที่สอง
ใช่ครับใช่ครับ
ใช่ไหมคะแล้วหลังจากนั้นก็จะมีคนที่ซื้ออัลบั้มไปเนี่ยจะได้ฟังทั้งหมดกี่เพลง
15เพลงครับ
15เพลงอัดแน่นวางขายหรือยังคะ
วางขายแล้วครับที่เซเว่นอีเลฟเว่นก็มีขายนะครับ
ค่ะไปซื้อได้ทุกที่เลยนะคะถ้าเกิดว่าเจอปั๊บพับปุ๊บเลยนะคะ
ครับผม ครับผม
โอเควันนี้ต้องขอขอบคุณเป้มากๆนะคะที่มาร่วมรายการของเรา
ขอบคุณพี่จ๋ามากครับ
อยากกลับไหมเนี่ยไม่อยากกลับ
ไม่อยากกลับครับ
ไม่อยากกลับนะคะ
ไอ้สักเพลงแล้วนะ
โอเค เดี๋ยวกันเดี๋ยวไม่แน่เดี๋ยวให้อยู่
อ่าฮะ
นะหลังเที่ยงคืนเลย นะคะเอาละค่ะวันนี้ขอบคุณเป้มากๆนะคะแล้วเดี๋ยวช่วงหน้าค่ะใครที่จะโหวต playlist เพลง Dance นะคะเจอกันแน่นอนค่ะขอบคุณเป้สวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับพี่จ๋าครับสวัสดีครับ channel V ครับบ๊ายบายครับ
นี่ไงเอาต่อเลย
ทิ้งฉันให้ว้าเว มาเลยมาเลยมาเลย